เออเฮ้อเฮ้อ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับพบกับผม ในเกม People Play Miro วันนี้ผมว่าจะมาทำ คลิป เอ่อที่มีชื่อว่า ว่า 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 ถ้าทุกคนเห็น ทุกคนครับทุกคนใส่หูฟังนะ เพราะแม่งดึกชิบหายกูมาทำ กูมาเอ่อ อัดคลิปเชี่ยอะไรตั้งแต่ดึกวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคนะครับโอเคนะครับซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นสิ่งนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นซีรีส์อะไรนะครับ สวัสดีทุกคน เริ่มซีรีส์ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย ผมก็ไม่รู้ครับท่าน เออยืนนานชิบหายเลยเนี่ย อืมไปปล้นไหนดีวะเนี่ย ไม่มีที่ไหนให้ปล้นเลยเฮีย ติ๊ด ทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปกดไลค์กด subscribe ก่อนไปดูด้วยนะครับ เริ่มต่อ อืมเอ้ย ผม ฉันว่านะเราต้องไป เดินไปเรื่อยๆแหละ ไม่ก็ ไม่ก็เออทำอะไรบางอย่างอะ เพราะตอนนี้ฉันก็เริ่มเบื่อแล้วอะ โอเคครับท่านเออ เราทำอะไรดีครับท่าน กูไม่รู้ ไอ้สัตว์ อีกอย่างนะครับไอ้เจ้านี่มันคือ หุ่นยนต์ของไอ้พวกหรือท็อปแพดนะ สวัสดีครับท่านหัวหน้า แสงกระแจงตายเหี้ยไอ้ชิบหาย โอ้สวัสดีเจ้า robot ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่แล้วครับท่าน อืม อะไรวะน่ะ โอเค เราจะต้องทำยังไงต่อกระบัดทีนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่าน รู้เพียงแค่ผลักแม่งเลย เฮ้ยมึงผลักกูทำไมผลักหับห้องมึงไอ้เหี้ยเออหำกูเหี้ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับท่าน ไม่เป็นไรเออ ตอนนี้กูลุกขึ้นมาก่อน ตอนนี้ขึ้นมาละ อะไรวะน่ะ ไปกองทัพไปไป พวกเราจะต้องไปถล่มพวกท็อปแพดให้ได้ อืม มีคนบุกมาอย่างนั้นเหรอ งั้น ลุยเลยไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งลุย มันมีหุ่นยนต์รบอีกตัวหนึ่งด้วย ฮะหุ่นยนต์รบเหรอ อย่าบอกนะว่าตัวเฮียอะไรวะเนี่ย กูซุกอยู่ตรงนี้มานานละ อีกอย่างหนึ่งสวัสดี อ้ายเฮียเอ้ย ฮ่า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  อือหือ โอ้สวยแล้วครับท่าน ให้เพื่อน รีบแจ้งเตือนให้คนที่อยู่บน เออไอฮอนั่นมาที่นี่เร็วโอเคเพื่อน แป๊บนึง เออปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เอองั้นกดเลยกัน ตืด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 โอ้เราได้สายมาจากพวกเขาแล้ว โอเคนี่ไงยานยานพวกเขาโอเค เริ่มลงจอดตรงนี้เพื่อนโอเคเพื่อน ว้าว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  ว้าว โอเคเว้ยเฮ้ยอ้าวเจ็บเฮีย ว้าว โคตรเสียวเลย ใช่ฉันลืมบอกไปว่ายานลำนี้เป็นลงจอดทีไรมันเสียวทุกที เออว่าแม่งมันเสียวมากมันเสียวสยองขวัญมาก โอเคยานเราลงด้วยความเร็วสูงแป๊บนึง โอเคตอนนี้ตอนนี้เรากำลังลงจอดเพื่อน กำลังลงจอดลงจอด โอเคลงจอดเรียบร้อย โอเคตอนนี้ โอเค ทุกคน ผมขอแบ่งเป็น part หนึ่งก่อนนะเพราะว่ามันดึกมาก